ผมมีเมียที่มักจะหาเรื่องน้องสาวผมอยู่เสมอ พี่กับตั๊กซื้อของใช้เด็กมาให้นะ
ขอบคุณนะพี่ตั๊ก
ตั๊ก เนี่ย หนูซื้อมาเพื่อใช้แล้วมาให้แดดทำไมเนี่ย
ก็รุ่นนี้เนี่ยมันซักแล้วก็ใช้ต่อได้เลยนี่
นี่ตั๊ก
พี่แพทไม่เป็นไรหรอกนะพี่ตั๊กเขาก็หวังดีแหละเดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างในกันก่อนดีกว่านะ
เฮ้ย จะเก็บมาใช้อีกทำไมเราทิ้งไปเลยเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่ ไหน ทำไมมายืนล้างจานอยู่แบบเนี้ยแล้ว ไอ้เบสโผล่ไปไหนอะ
พี่เบสเขาต้องทำงานอ่ะพี่แพท
อะไรเนี่ยหนูก็ท้องแก่ใกล้คลอดอยู่แล้วถ้ายังปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวอีกอะแถมให้มาทำงานบ้านอีก เบสนี่เป็นผัวที่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย
แหม ก็เป็นแค่คนท้องเนาะไม่ได้เป็นคนพิการสักหน่อยอีกอย่างเนี่ยงานบ้านมันก็คือหน้าที่ของผู้หญิงอยู่แล้วเพราะงั้นไม่ว่าจะท้องหรือไม่ท้องเนี่ยมันก็ควรจะต้องทำอยู่แล้ววะ
นี่ตั๊ก แต่คนเป็นผัวเนี่ยก็ต้องแบ่งเบาหน้าที่เมียหรือเปล่า แล้วนี่หนูเป็นอะไรมากวะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่แพท
หนูน่ะไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยวพี่ล้างจานให้เอง เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เก็บห้องแล้วก็เอาผ้าไปซักให้ คนท้องต้องพักผ่อนเยอะ
พี่แพท พี่ซื้อรถเข็นมาทำไมเนี่ยหนูบอกว่าไม่ต้องซื้อมันต้องแพงแน่ๆเลยอะ
ๆเอานะเอาไปใช้เถอะ
รถเข็นเหรอ
อืม ก็เวลาไดออกไปข้างนอกอ่ะจะได้สะดวกสะดวกไง คนเป็นพี่ชายก็ต้องดูแลน้องสาวอยู่แล้วป่ะ
เราหย่ากันเถอะ
นี่หนูเป็นบ้าอะไรเนี่ย กินยาลืมเขย่าขวดเหรอ แค่พี่ซื้อรถเข็นเด็กให้ไดอ่ะถึงก็ต้องหย่ากันเลยเหรอ
พี่เองก็รู้นี่ ว่าผู้หญิงเวลาที่ท้องเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตลำบาก ใช่ คนที่เป็นพี่ชายดูแลน้องสาวมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่คนเป็นเมียอย่างหนูเนี่ยพี่เคยดูแลดีเท่าน้องสาวของพี่ไหม
โอ๊ยนี่จะอ้วกเสร็จได้ยังเนี่ยบอลพี่จะเริ่มแล้วเนี่ย
พี่แพท พี่ไปเทน้ำให้หนูแก้วนึงได้ไหม
ยกยาวมาสำหรับจังหวะนี้ว่ายังไงในร่องน้ำสีขาว
เฮ้ย
และใส่ขวา
ตั๊กงั้นเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำเองนะบอลพี่เริ่มแล้วอะเดี๋ยวพี่ไปดูก่อน เอาน้ำฉีดสักโครกด้วยนะมันเหม็น
เอาละครับในร่องน้ำสีเหลือง
ตัก ซื้ออะไรมาอีกเนี่ย วันๆใช้แต่เงิน
อ๋อ พอดีว่าหนูซื้อของใช้ให้ลูกอะเตรียมตัวก่อนที่ลูกจะคลอดอะพี่
นี่ ถ้าจะซื้อของให้ลูกเนี่ยก็ให้แม่หนูซื้อจะมาใช้เงินพี่ทำไม
พี่แพท เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยพี่พาหนูไปซื้อรถเข็นให้ลูกหน่อยนะ
จะซื้อมาทำไมอีกวะ มันเปลืองเงินนะเว้ย อีกอย่างลูกคลอดออกมามันก็ตัวนิดเดียวเองไม่ได้ตัวใหญ่ซะหน่อยอุ้มเองก็ได้ มาพวกมึงเข้ามาเลย ไปล้างแล้วทำกับข้าวด้วยวันนี้เพื่อนพี่จะมาดื่มที่บ้าน ไปนั่งเลยนั่งเลยเปิดบอลดูเลย
เฮ้ยเต็มที่เลยนะวันนี้
เออ อะไรวะ เรายืนบื้ออยู่ทำไมอะไปเปลี่ยนกางเกงดิเราหาผ้ามาเช็ดด้วยนะ น่าอายชิบหายเลย ไปดิ ตัก มาคุยกันดีๆก่อนดิ
น้องสาวพี่ท้องอ่ะพี่ดูแลใส่ใจอย่างดีแต่ตอนหนูท้องทำไมพี่ไม่ดูแลหนูแบบนี้บ้างอ่ะใช่สิ พี่กับไดเป็นพี่น้องกันเป็นคนในครอบครัวเดียวกันหนูมันก็เป็นแค่คนนอกใช่ไหมล่ะ
อะไรของหนูเนี่ย หนูจะมาโกรธพี่เพราะเรื่องแค่นี้มันไร้สาระเกินไปหรือเปล่า
พี่แพท
ไหน หนูจะออกมาทำไมเนี่ยเข้าไปรอในบ้านไป
พี่แพทพี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ พี่ตั๊กอ่ะเขาไม่ได้งอนที่พี่ซื้อรถเข็นให้หนูหรอกนะแต่เขาอ่ะแค่ไม่โอเคทั้งที่พี่รู้อ่ะว่าดูแลคนท้องมันทำยังไงแต่พี่ก็ไม่ได้ดูแลอย่างที่ควรจะเป็นน่ะทำเหมือนกับเขาไม่ใช่คนในครอบครัวอย่างนั้นอ่ะ
แล้วที่ผ่านมาพี่ดูแลตั๊กไม่ดีตรงไหนอะ นี่ตั๊ก พี่เคยปล่อยให้หนูอดอยากหรือเปล่า
งั้นพี่จำกำไรอันนี้ได้ไหม
ไหน พี่ซื้อมาให้ลองใส่ดู
พี่แพทพี่นึกยังไงถึงซื้อกำไรมาให้ฉันเนี่ย
อ๋อ พี่ชายซื้อของขวัญให้น้องสาวต้องมีเหตุผลด้วยวะ เอ้า นี่ อย่าให้ตั๊กรู้ใช่นะว่าพี่ซื้อให้แกอะ ไอ้กำไรข้อมือเนี่ยตั๊กอยากได้มาตั้งนานแล้วแต่พี่ไม่ได้ซื้อให้อะ พี่ว่า ซื้อให้น้องสาวตัวเองน่าจะดีกว่า แต่ถ้าตั๊กรู้ในบ้านแตกแน่ ลองใส่ดู หนูไปเอามาจากไหน
หนูเป็นคนเอาให้พี่ตั๊กเองอะ พี่อย่าไปว่าพี่ตั๊กเลยนะ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้อะ หนูเป็นคนให้พี่ตั๊กทำเอง หนูเป็นน้องสาวพี่ พี่รักหนูเอ็นดูหนูมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยนะพี่แพท แต่ว่าพี่ไม่ควรสองมาตรฐานกับเมียตัวเองแบบนี้อะเพราะว่าเราก็ครอบครัวเดียวกัน พี่แพท พี่ลองมองย้อนกลับไปดูตัวเองนะว่าที่ผ่านมาพี่ดูแลเมียตัวเองดีเท่าคนในครอบครัวหรือเปล่า พี่ตั๊กต้องอดทนกับความทุกข์ความเจ็บปวดอยู่คนเดียวอ่ะแม้กระทั่งตอนที่เขาท้องพี่ก็ใช้เขาทำนู่นทำนี่ ทำอย่างกับเขาไม่ใช่เมียตัวเองอย่างนั้นอ่ะ เราสองคนเป็นพี่น้องกันก็จริงนะพี่แพท แต่พอเราแต่งงานกันแล้วอ่ะ เราก็ต้องต่างคนต่างออกไปใช้ชีวิตของตัวเองอ่ะ แต่พี่ตั๊กอ่ะ เป็นคนที่พี่จะต้องใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยตลอดไปนะ พี่แพท กับข้าวที่มันเย็นแล้วอ่ะ เรายังเอากลับไปอุ่นให้มันร้อนได้นะ แต่ใจคนอ่ะ ถ้ามันเย็นชาลงแล้วอ่ะ ต่อให้กอดแน่นแค่ไหน มันก็ไม่กลับมาอุ่นเหมือนเดิมอีกแล้วนะ พี่ลองคิดดูดีๆอีกทีนะ ไปพี่ตั๊ก
โอ้ยนี่ นุชจะใส่สร้อยทองไปทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะถอดออกให้หมดเลยกำไลเนี่ยถอดออกให้หมดเลย
นี่แม่จะถอดของหนูทำไมคะ
นั่นสิแม่แม่ถอดทำไม
โอ้ยนี่แค่ไปเยี่ยมป้าเฉยๆเนี่ยจะใส่ไปทำไมทองเนี่ยฮะ
แม่แต่ว่า
นี่
แม่
ดูนี่แกดูเลยนะเนี่ยดูสิแม่ยังไม่ใส่อะไรเลย ไป
ค่ะ
อ้าวเทนมากันแล้วเหรอ
ป้าสวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานเลยนะคะคุณป้า หนูซื้อของอร่อยๆมาฝากค่ะ
ไม่ต้องก็ได้ครอบครัวเดียวกันแท้ๆดูท่าทางน่าจะแพงมากเลยนะ
โอ้ยมันสองคนเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อของแพงๆหรอกค่ะเนี่ยของพวกเนี้ยนะซื้อมาจากตลาดนัด
โอ้โหน้ำใจลูกจะถูกจะแพงก็ไม่เป็นไรหรอกไปรีบเข้าไปนั่งข้างในกันก่อน เทนป้าได้ข่าวว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนน่ะเทนซื้อบ้านหลังใหญ่เลยไม่ใช่เหรอแถมยังซื้อสดอีกต่างหาก
คือว่า
โอ้ยนี่ซื้อเงินสดที่ไหนกันล่ะเงินดาวมันยังไม่มีเลยมาเอาเงินเกษียณของฉันไปจนหมด ผ่อนอีก30 ปีจ่ายต่อเดือนนะเดือนละตั้ง20,000 กว่าบาทบอกว่าอย่าซื้อก็ไม่ฟัง
แม่ทำไมพูดจาป้าแบบนั้นบ้านหลังนี้ซื้อสดนะ
แม่คะเราไม่ได้เจอป้าเขานานแล้วนะคะทำไมแม่ต้องดูถูกเราต่อหน้าเขาด้วยคะ
นี่ไม่ต้องพูดเลย
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีจ้า เข้าข้างในก่อนลูก
ค่ะ
อ้าวดูสิใครมา
อ้าวไข่มุกเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณป้าคิดถึงหนูไหมคะ
จะไม่คิดถึงได้ยังไงล่ะ
ไหนๆก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วค่ะคือว่าที่หนูมาสายวันนี้เนี่ยหนูไปดูทาวน์เฮาส์มาค่ะคุณป้าแต่ว่าเป็นทาวน์เฮาส์หรู4 ชั้นเลยนะคะ
โอ้โห
คุณป้าคะ อันนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่หนูเอามาฝากจากญี่ปุ่นเลยค่ะ
ซื้อจากญี่ปุ่นเลยเหรอไข่มุกแพงไหม
โอ้ยไม่แพงหรอกพี่เทนไอชุดนี้เนี่ยหนูซื้อมาจากร้านปล่อยภาษีราคาก็แค่ 15,000 เอง
15,000เลยเหรอ ไข่มุกเนี่ยมีน้ำใจจริงๆ ถึงหนูจะอายุน้อยกว่าพี่ชายแต่ก็ดูแตกต่างกันเยอะเลยเนาะ
ไข่มุกเนี่ยมีอนาคตจริงๆ <laughs> เทนกับนุชน่ะสู้ไม่ได้เลยได้สักครึ่งของแกก็ยังดีนะไข่มุก
อุ้ยพี่เทนนาฬิกาพี่ดูสวยดีนะ
โอ้ยนี่ของปลอมยังติดติดดับดับๆอยู่เลย
อ๋อ
อุ้ยตายละกระเป๋าสวยจังเลยอ่ะนี่คงหลายหมื่นเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
อุ้ยแค่แสนนิดๆเองค่ะคุณป้า
อุ้ยไข่มุกมีแต่แบรนด์ทั้งนั้นเลยรถคันเนี้ยป้าก็รู้จัก MB ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะคุณป้า BMI 7ค่ะ
โอ้โห นี่ไข่มุกได้ดีที่สุดในบ้านเลยนะ อย่างเงี้ยเงินเดือนทั้งปีต้องไม่ต่ำกว่า500,000แน่เลย
คือว่าอันนั้นเนี่ยมันเมื่อปีที่แล้วค่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ย ขนาดนี้เลยค่ะ
โอ้ย700,000เลยเหรอ
ไม่ใช่700,000ค่ะคุณป้าแต่ว่าเป็น7 หลักค่ะ
โอ้โห นี่ถ้าฉันมีลูกเหมือนไข่มุกเนี่ยนะฉันคงมีความสุขมากเลยนะนี่แกดูพี่ชายแกเนี่ยยังกู้เงินซื้อบ้านอยู่เลย ทำไม่ได้ฉันเนี่ยนะไม่มีใครช่วยหรอก
แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย
นี่แม่แกพูดถูกแกสองคนน่ะยังไม่มีเงินเก็บเลยแถมยังเป็นหนี้อีกตั้งเยอะ นี่เรียนรู้จากไข่มุกไว้บ้างนะ
อุ๊ยคุณป้าคะพี่เทนกับพี่นุชเนี่ยเขาเก่งกว่าหนูตั้งเยอะค่ะ
โอ้ยไข่มุกอย่าถ่อมตัวไปเลย เออใช่ละที่ป้าโทรเรียกทุกคนมาคุยวันนี้คือลูกชายฉันน่ะจะแต่งงานเร็วๆนี้แล้วทางฝ่ายหญิงเนี่ยเขาขอสินสอดทองมั่นตั้ง300,000เนี่ยไข่มุกรวยขนาดเนี้ยซื้อทั้งทาวน์เฮาส์ซื้อทั้งรถหรูช่วยป้าหน่อยนะลูกสักครึ่งหนึ่งก็ได้
เออ เออ เออคุณป้าคะคือว่าพี่เทนเขาเป็นพี่ชายอะค่ะเขายังไม่พูดอะไรเลยนะคะ หนูก็เป็นแค่น้องสาวเองค่ะ
ไข่มุกไม่ต้องถ่อมตัวหรอกเขาสองคนยังเอาตัวไม่รอดเลยป้าไม่ได้คาดหวังอะไรจากพวกเขาหรอกป้าก็หวังพึ่งหนูนั่นแหละ
เออ คุณป้ามาบอกหนูกระทันหันแบบเนี้ยหนูหาเงินไม่ทันหรอกค่ะแถมยังต้องไปถอนเงินสดจากธนาคารอีกด้วยอะ
ป้าไม่รีบหรอกหนูก็ไปจัดการซะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าพาลูกชายไปเอาเงินที่บ้านหนู
<laughs>
แม่คะ เมื่อกี้แม่เห็นหน้าไข่มุกไหมคะ หนูกั้นขำแทบไม่ไหวเลยค่ะ
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ทีแรกอะผมคิดว่าแม่ตั้งใจดูถูกพวกเราซะอีก
หนูก็ขอโทษแม่เหมือนกันนะคะ ที่เข้าใจแม่ผิดอ่ะ
ทีนี้รู้แล้วหรือยังว่าแม่ให้ถ่อมตัวยังไง
แม่ครับ ที่แม่บอกให้พวกเราถ่อมตัวแต่ว่าทำไมแม่ต้องให้พวกเราเนี่ยแกล้งทำเป็นยากจนต่อหน้าป้าด้วยล่ะ
พวกแกจำไม่ได้เหรอฮะตอนที่ครอบครัวเราไปซื้อบ้านอยู่ในเมืองเนี่ยฉันบอกพ่อแกว่าอย่าไปบอกใครแต่พ่อแกก็ไม่ฟังกัน <laughs> แล้วทีนี้เป็นยังไงลุงป้านาอาญาติที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเนี่ยก็มาขอยืมเงินพอเราทวงถามแล้วก็หาว่าเราจู้จี้ หาว่าเราคิดเล็กคิดน้อยซะอย่างนั้นแหละ
จริงด้วยค่ะ
นี่ทีนี้จำเอาไว้เลยนะว่าอย่าไปผูกเรื่องเงินไว้กับเรื่องส่วนตัวเพราะบางทีเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยขาดกันได้นอกจากครอบครัวของเราเนี่ยไม่มีใครอยากให้เรากินดีอยู่ดีไปกว่าพวกเขาหรอก
เข้าใจเลยครับแม่
แต่ตอนเนี้ยกลับบ้านเถอะแม่หิวแล้วว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย ไป <laughs> ไปลูกไป